ค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้สาวเดือนมา อ่า ทำงานกับพ่อใหญ่นะคะ มาวิลล่า มานั่งรอ นั่งรอพ่อใหญ่นี่ละพ่อใหญ่เพิ่น ทำความสะอาดวิลล่าให้อ่า อ่า บ่แม่นทำความสะอาดวิลล่าพี่น้องทำความสะอาดอ่าสระว่ายน้ำให้กับ วิลล่านะคะ บ้านวิลล่า นะคะ ทุกคนค่ะใกล้สิแล้วแล้วล่ะพ่อใหญ่เฮาก็ได้ นะคะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องนะ เสร็จนี้แล้วก็สิไปบางรักต่อนะคะ ทุกคนไปบางรักต่อ ไปเช็คน้ำ ให้บ้านฝรั่งอีกบ้านหลังนึงนะคะจังสิพากันกลับเข้า แม่น้ำเข้าบ้านมื้อนี้นะคะ ทุกคน ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องนะคะ ทุกคนค่ะกับบรรยากาศ ท่ามกลางบรรยากาศวิลล่านะคะ ทุกคนมื้อนี้ก็ได้ มีโอกาสพาพี่พาน้องมาแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็น วิวหลังสาวเดือนนะคะ ทุกคนนะ เป็นวิวโดยรอบนะคะ ทุกคน สวยงามนะคะ ทุกคนค่ะนะ สวยงามมากมายนะคะ ทุกคน วิลล่า มื้อนี้บรรยากาศดีทุกคนค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้กับฝน ฝนบ่ตกแต่ว่าก็ครึ้มนะคะ ทุกคน แดดก็แดดบ่ค่อยหลายมื้อนี้ก็ได้โอ้ถือว่าบรรยากาศดีเลยล่ะพี่น้องนะ สายๆมามืดๆมา สายๆมาค่ำๆมาก็สิมืดมาอีกทุกคนค่ะเมฆครึ้มหนาอยู่มื้อนี้ก็ได้ บ่พ้นมื้อนี้ตกอีกนะคะ ทุกคนก็โอเคอยู่นะทุกคนค่ะนะ เออเย็นๆซุ่ม ฉ่ำเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องหลังจากที่บ่ได้ตกมาหลายอาทิตย์คือกันนะคะเกาะสมุยก็ได้มื้อนี้ก็โอเคเลย นะคะมาทักทายพี่ทักทายน้องนะคะ ทุกคนค่ะ นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ